เอ้ยเอ้ยซอมบี้ระเบิด หวานพี่ออก
โอ้ย โอ้ย
เอาปืน
ปืนหวาหาย
เอาฉันขยับไม่ได้เลย
ปืนหวาหาย ปืนหวาหาย
เมื่อกี้ขยับอะไรไม่ได้เลย ฉันตาย
พี่หวาพี่หวาขอยืมปืนพี่ก่อน ไม่ใช่พวก
จะทำไงดีอ่ะเป็นหมอเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นหมอนี่หว่า
เดี๋ยว
อะด็อกเตอร์อยู่ไหน
ปืนหวา
พี่เห็นปืนหวายตรงนี้พี่เห็นปืนหวายตรงนี้อยู่แล้วแล้วมันก็หายไป
หรือว่าปืนหวามันปลิวอ่ะ
พี่เห็นปืนหวายมันปลิวไปไหนไม่รู้อ่ะ
ความหวัง ก็ตกไม่รู้ เอ้า
เก็บศพให้หน่อย เก็บศพอะไร
ระวังเก็บปืนให้
ไปไปไป ไป
โอ้ยแล้วปืนที่หายไปไหน ปืนที่ยังอยู่นะยังอยู่ตรงนี้ เอ้าปืนที่มันไปไหน
ใครมาเก็บศพหมาป่ามา
เข้าวะ
นี่กระสุนปืนหวา หวาไม่เอา
แล้วปืนที่หายไปไหน
เอาใครมันเอาปืนไป ปืน ซอมบี้ระเบิด ผมกล้าทำแล้วมันขวาอะไรเนี่ย
ก็จะเสียปืน
ไหน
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 โอ้ย
ยังค่ะ เรามาดูหน้ารถสิ เออ ปืนหายว่ะ
ปืนหวาก็
ปืนหวามันปิวอ่ะหวาไม่มาเอาอ่ะ หวามันชอบทิ้งปืน
ปืนหวาก็มันก็อยู่ในในในตรงนี้นะแต่ว่าแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็หาย
เดี๋ยวเก็บก่อน ฮะ หวานเหรอเอาฉันเผลอเก็บเอาทิ้งออกมาก่อน เอาเจ็บอีกแล้วเว้ย
เร็ว รีบไป ไป ไป ไปมันจะมืดแล้ว มีพวกตกอยู่นะ
พวกตกเหรอ พวกใครตก
พวกมันกับพ่อ
ไหนอ่ะ
มันอยู่นี่
มันตกตรงนี้เหรอ
เกือบ มันเกือบตกแล้ว
ขึ้นมาปะขึ้นมาปะ ไปเร็ว เร็วเร็วเอ้ย
เข้าไปเร็วๆเข้าไป
ไปแล้วนะอยู่แล้วเด้อ
โอ้โหแสงออร่าชัดๆเลย
คืนออโรล่า
คุณครูวันนี้คุณออโรร่านะ หมามองทะลุได้ และแสงออโรร่า
ฉันกำลังจะมาชุบแล้ว
เอาตัวหมาออกไปที หมาอยากเดิน
เดี๋ยวก่อน
ชุบได้ อืม เป็นผ้าเป็นแผล
มาแล้ว หมอมาช่วยแล้ว
เป็นที่หาย เป็นหมาก็หาย
เห็นว่ามันวางปืนอยู่แล้วแล้วแล้วฉันก็โดนซอมบี้ระเบิดแล้วฉันก็ขยับไปไหนไม่ได้ฉันก็เห็นปืนหวามันปลิวไปนู่นเลยอ่ะ
ไอ้ศพของศพอันนี้ของ
เออเดี๋ยวเอาเอาหมาป่าอ่ะ เอาหมาป่ามันหายไปไหนอีกตัว จำได้ว่ามันมีสามตัวนะ นี่หมาป่าฉันล่ะ
อ้าวมา
หมาป่าอีกสามตัว หมาป่าฉันหาย หมาป่าฉันหายแล้ว
เราขายได้ไหม
มันขายไม่ได้
ซอมบี้อ่ะ
มนุษย์หมาป่าฉันหายเลย
ตรงนี้วันมีตังอยู่ห้าบาท ซื้ออะไรได้
ไม่มีปัญญา
วันนี้หมาป่าฉันหายอ่ะมันมีมันมีสามตัว
ฉันเอาไปซื้อเป็นเชื้อเพลิงหมดแล้ว
อ้าว เออ
เห็นน้ำมันมันเหลือน้อยฉันก็เลยเอาไปซื้อ
ไปเลยไปเลย
อเล็กเข้าอ่ะตายอเล็กอเล็กเอาศพว่ะมันมันนั่งไว้ตรงนี้ได้ไหม
เอาพวกฉันล่ะ เอ้า
นะ นี่ไง
นี่ไง
หรือไม่เอาอ่ะ
ไม่ลืม
ว่าเอาแล้วนะ กดต่อย เอาไม่เอาดีกว่ากลัวเป็นหอมไม่เปลือย
ถ้าหมู่บ้านเราไม่แวะนะ
เออแล้วจะทำไงดีอ่ะ
เพราะฉันไม่มีปืนแล้วอ่ะปืนฉันหาย
เออปืนหัวก็หาย
เอาไงดี
บุม บุม
ฉัน
บุมบุม
ว่ามันวางปืนอ่ะ ว่ามันวางปืน
หวาไม่ได้วางปืนนะปืนหวาก็อยู่ในเนี้ย
มันอยู่ในนี้อะไรพี่เห็นฉันเห็นปืนได้เนี่ยพี่เห็นปืนไหวตรงเนี้ยน่ะพี่ก็เห็นอยู่พี่ก็พี่กำลังจะเรียกหวาแต่ว่าพี่เจอซอมบี้ระเบิดอ่ะ พี่ก็เลย โดนระเบิดแล้วพี่แล้วพี่ก็เห็นว่าปืนหวามันหายไป ปืนหวามันหายไปพี่ก็นึกว่าพี่พี่ก็ พี่ก็
เฮ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ย พี่ก็
โอ้ขับผ่านแล้วอ่ะ
เฮ้ยถ้า มันจะเจอเมืองร้างว่ะ ถ้าเจอทอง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  ได้ทองได้ทอง
เมืองร้างฉันไม่ฉันไม่เข้าไปในเมืองนะ
เออไม่อะ
เฮ้ยทำไม
ไม่ไม่แค่ไปเก็บธนบัตรแล้วก็มาเลย
เพราะฉันไม่มีปืน
อ๋อหมา พี่ขับ
โอ้โห
หมาใครเยอะหมาหมาหมา เล็กหวาเห็นตัวเล็กเป็นหมา เพราะว่าอยากเข้าถ้ำ
ว่ามีปืนไหมล่ะ
ปืนหายหมดเลยหวา
ขวาน
ไม่ต้องเข้า ปืนหายแล้ว เข้าไปก็ตายสิ
ไปแล้ว
ไปหาของดีกว่า ไม่มีอะไรเลย เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเลยแค่กระดาษ เปล่าๆ
ไปละ
คืออะไรเนี่ย
ไป
ไม่มีอะไรขึ้น มีเสา
ฉันเห็น มันคือหินนี่หว่า แร่ถ่านว่ะ เจอแร่ถ่าน เดี๋ยว เดี๋ยวขี่รถไป
พี่ซื้อถ่านมาแล้ว
เออว่ะ ไม่ต้องแวะก็ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปยังไม่ขึ้นรถเลย ทองฟูโก
ไปเลย
อย่าว่าจะก็แต่มีได้
แม่ทองหวดขอ
หมู่บ้านเล็ก
เฮ้ยหมู่บ้านเล็กไม่ต้องบุก เพราะเราไม่มีปืน
เฮ้ยจอดทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันหนีหนี
บูมเลย
บูมระเบิดละ
จอดเหรอ ทำไมต้องจอดด้วยอ่ะเข้าเข้าไปในรถไฟ
มันมาแล้วคุณลี ไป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 หนีหนีมันขึ้นมาแล้ว ช่วยด้วยฉันจะตาย ตายซะซอมบี้ จ้า เออ เออ ตายซะไอ้ซอมบี้อ่ะ
ไอ้หมวกว่ะเจอหมวก
หมวกที่ หมวกที่มันหลุด
ซอมบี้ยังอยู่
ซอมบี้มันจะอยู่ตรงนู้น ข้างล่างมีไหม ข้างล่างไม่มีแค่เจอแต่กระสุนใครไม่รู้มันตกอยู่ข้างล่าง
สำคัญ
แล้วจะกระสุนไอ้หวาตอนนั้นตอนฉันลืมเอาออก คืออะไรอ่ะคือแวมไพร์ ไปล่าแวมไพร์เลย
ล่าไม่ได้ที่ไม่มีปืน
เอา
ไม่มีแบบที่เลย
แต่ก็ไม่มีนะ ฝาไม่มีอะไรเลยนอกจาก ถือเอาไปขุด
แวมไพร์มันมาแล้ว
ไม่อยู่
มันอยู่ตรงนู้นเอามันหายไปแล้ว
เจอ คือสีเลือด สีเลือด เก้า
คนพิการเสียชีวิตก็ไม่มีแขน ลืมลืมกดหยุดคลิปเลย